อดทนแสดงออก สัตว์ทั้งหลายในการดี ตอนเช้าที่วางวาย มาหลายสิ้น ทั้งอิ เจ้าวาดวัดท่าปลา พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระคุณเจ้าทุกรูปที่เคารพอย่างสูง
เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ นาที นายสมพร ณฐานายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลาและนายสมบูรณ์ตปัญญานายดำรงรัตนอินทร์รองนายกอบตท่าปลาพร้อมด้วยนายหอมลาวน้อยประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลาและนายสมศักดิ์เจดีแปงเลขานายกอบตท่าปลาได้เป็นเกียรติงานฌาปนกิจศพนายปั่นแก้วกวยอดีตอปพรท่าปลา
เป็นที่เคารพนับถือ
ผู้วายชนเมรุวัดท่าปลา
รักใคร่ ของลูกหลาน ตลอดถึงบรรดาญาติสนิทมิตรสหายทุกคน วาระสุดท้าย วันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณพ่อปานแก้วกวย อาจได้เกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นกระทันหัน บรรดาลูกหลานได้นำท่าน ส่งเข้ารับการรักษาตัวพี่น้องทุกคนเป็นอย่างยิ่ง สิริอายุได้ เจ็ดสิบสาม ปี สาม เดือน สิบ วัน ชีวิตพ่อมีแต่ให้ เรียนเชิญทั้งคณะเลยนะครับเพราะว่า ในนามของ กองทุนเงินธุรกิจสงเคราะห์อสมแห่งประเทศไทย มอบให้กับครอบครัวของคุณพ่อปานแก้วกวยนะครับจำนวนเงิน ห้าแสนบาท
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงบาน
ทั้งนี้นายเกรียงไกรนวลหมวกหัวหน้าสำนักปลัดอบต.ท่าปลาได้นำทีมกองเกียรติยศอปพรให้อย่างสมเกียรติมีเพื่อนอปพรมาร่วมงานไว้อาลัยวาระสุดท้ายเป็นจำนวนมากพร้อมอสมมาไว้อาลัยแก่ฌาปนกิจศพนายปั่นแก้วกวยผู้วายชนครั้งนี้พร้อมมอบเงินสงเคราะห์อปพรให้แก่ญาติผู้วายชนในงานพิธีฌาปนกิจศพครั้งนี้และเป็นที่ปลาบปลื้มอย่างมากแก่ญาติเพื่อนมิตรสหายที่มาร่วมงานครั้งนี้เป็นอย่างสมเกียรติองค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลาเสียใจกับทางครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างสุดซึ้ง
ครับขอขอบพระคุณ คุณสมพรนาธา การ ประธานพิธีที่ได้ให้เกียรติประกอบพิธีประชุมเพลิง พระพระไตร เพื่อเป็นการที่งานกุศลผลกับคุณพ่อป่านแก้ว มขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมพรนาถานายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าปลาประธานในพิธี ได้ให้เกียรติพระผ้าไตร ต่อสกุลและประกอบพิธีประชุมเพลิงตามลำดับขออนุญาตเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระเดชพระคุณ พระครูปัญญาภาสุกิจรองนเวท่าปลาเจ้าวาดวัดท่าปลาเมตตาพระองค์พิจารณา ผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ